มองเด้ บ่มีสองหา
สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบกับเราช่องพลายบุญส่งน้อง
กูว่าแม่นี่ยังมองเจ้าของก็มี
ธันวาครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับบ้านครับมา ไอ้ เบิ่งปลาเนาะครับเนาะพอดีนา เพิ่นมาใส่ปลามองนะครับน้ำมูลขึ้นนะครับ พี่น้องขึ้นก็ ได้ไหลเฮาเพิ่นก็มาหาปลานะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง บรรยากาศเนาะครับเนาะช่วงประมาณตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ที่หาอยู่หากินของ
โอ้ย
ชาวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับผม
ฝาก
นี่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้องว่ากำลังพยายามมากครับเป็นปลาอย่างแน่นอนครับเนาะที่แตกออกมาจาก ขึ้นมาน้ำมูลเนาะครับเนาะพอดีน้ำมูลก็ เริ่มที่ดันขึ้นจักหน่อยก็สิได้เข้าทางสระทางน้ำทางนาเนาะครับเนาะนี่ครับเป็นบรรยากาศ ของ บ้านเฮานะครับเนาะ นี่ก็สิอยู่กับ พานกอมครับพี่น้องครับพานกอมนี่ก็สิมา
ใบเตย
อยู่เป็นหมู่ครับนี่ครับบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นนานะครับเนาะสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังเนาะครับมื้อนี้ครับ
มายามอง
อ๋อยามมองครับได้ปะล่ะครับนี่
ได้แน่อยู่
อ๋อได้ปลาหยังเนี่ยครับ
ได้ปลาขาวปลากระแยง
อ๋อได้ครับปลาขาวปลากระแยงครับ
เออนี่นี่กำลัง
ปลากระแยงเป็นจังไดครับ
นี่ปลากระแยงโอ้เอา
นี่ครับ
กำลังพยายามมาอีกอยู่
ใส่ โอ้ เป็นไงครับเนาะ นี่ครับเป็นว่าปลากระแยงเป็นจังซี่ครับพี่น้อง
เอา เออ
โอ้มีแต่แม่ไข่เลยเนาะ
ตาไม่ไข่
อันนี้ก็เป็น
กำลังไข่
สิเป็นปลาขาวเนาะครับเนาะ
อันนี้เป็นปลาขาว
อ๋อ นี่ครับใส่อิหยังครับนี่ใส่หม้องบ่ครับ
มองสองหา
อ๋อสองหา ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ลง
ให้เราจะดีของมานั่ง
ครับผมนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับน้ำก็กำลังดันขึ้นมาถึงโน่นถึงหยังเนาะครับเนาะ น้ำมูลมาจาก โคราชเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ครับผมสิย่างลงน้ำครับบ่ฮู้ว่า น้าผู้ชายสิไปใส่ไว้หม้องใดเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็พยายามมองเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไส้กุ้งครับพี่น้องครับไส้ที่ว่าไส้กุ้งนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับวิธีหากิน ข้างๆก็สิเป็นป่าน้ำครับอีกฝั่งนึงก็สิเป็นฝั่งอำเภอชุมพลบุรีครับเป็น ที่ บ้านลุงที่เพิ่นอยู่นะครับชัยมงคลอยู่นะครับเนาะนี่ครับ บรรยากาศครับ วิธีหาอยู่หากินของ ชาวบ้านเฮาก็อยู่แบบนี้แหละครับผม โอ้ โอ้โหน้ำเลิกตัวนี้ โอ้ ตอนนี้น้ำก็ เต็มแล้วเนาะครับเนาะ ใส่นบุที่ทางไหน โอ้โห น้ำเพียงหน้าเอิกแล้วตัวนี้ ย่างไปไหนนะบุตร
ย่างไปตรงเลย
ย่างไปตรงบ่
เออย่างไปตรงนั่นมองช่องนั่นล่ะก็
เจ้าง่ายดอก
บ่ทันฮอดบ่
ฮะพุ่นละ3 โมงเช้าพุ่นละ
นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ
บ่ว่าบ่ปล่อยหลุดมือไปเลยก็มี
มองผู้ใดเลยนี่อู้อยู่นี่ มองห่างบ่นี่
มองห่างจังได๋มองเอาเด่น
แม่นบ่
เออกูอยู่จังได๋
นี่ครับผมวิธี ที่ใส่มองนะครับเนาะเป็นแบบนี้ครับผม
เทพเด่นมองเทพ
นี่ครับ
เออนั่นล่ะมาจังซั่นล่ะ
เป็นสียามนี่ครับผม
เพราะว่าเขาใส่หมุดไว้
เป็นมองสิครับคือบ่มีปลา
ยามเหรอเนาะพี่แม่
อ๋อทางพุ่นไปท่านยาม
ปลาพี่แม่
อ๋อ
พี่ปลาอยู่มันอยู่
ปลาเบิ่งทางพุ่นเนาะครับเนาะ
นั่นโพสไปแล้ว
มาหันปลดไปแล้วครับพูนย่างไปนี่บ่น่าไปทางไหน
เออนี่มานี่มาเป็นแฟนนี่
เออ
เหยียบมองได้ว่ะ
โอ้น้ำกระไรครับ
แม่นมองห่างได้เนี่ยมอง เทพเด่น ปักคอกูอีกโอ้ เอาลงไป
นี่ครับผม ตอนนี้เขากำลัง ย่างไปเบิ่งอันนี้ครับนี่ครับมอง เดี๋ยวผมเช็คน้องเบิ่ง
จ้อยว่าจ้า
ฮะ
ว่าสิว่า คือ
เออ
เบิ่งวันนี้
นี่ครับพี่น้องปลาตัวนึงครับ โอ้ยน้ำไหลเถอะวะ
เออ เพิ่มบ่
เพิ่มไม่เลยเหรอ
เออตัวนี้สนาม ไม่ใช่ลาบสเตเดียมเนี่ยนี่ เขาแจกรองเท้ากันอยู่มื้อนี้
โอ้เนาะ ครับผมบ่มีรองเท้าครับพี่น้อง
ลูกเขยก็แจกรองเท้าให้พ่อเฒ่าไว้ตัวมื้อนี้
ครับ
พ่อใหญ่อั่น คือ ลูกเขยไปซื้อรองเท้าให้
สดๆครับพี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับน้ำใส
มอง
ได้
มองเลยทางไหน
นี่บ่ครับ
เออ
โอ้นี่โอ้นี่ตามแล้ว ใส่ก็ได้ มายามมองครับ พี่น้องครับ นี่ครับเบิ่งวิถีชีวิตของ ชาวบ้านเฮาครับผมพี่น้อง สวัสดีครับน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
กำลังปลดปลาอยู่
โอ้ปลดปลา
เออทั้งหนาว
ปลาอิหยังแน่เนาะน้านี่
มีสูแนวปลาเบิ่งหวาน เห็นบ่
ปาดพี่น้องครับเบิ่งครับ ว่าสิใส่เอาแต่พอได้กินนี่ครับผมจังไดมันแล่นมาตำม่องครับอุบาทอุบายแท้
พุ่น เออว่าสิเอาไปกินซื่อๆนี่ เออ บอกมันออกอยู่เด้มันบ่ออก
โอ้ อ๋อบอกมันออกอยู่บ่ครับ
บอก
จังได๋มันมาคักแท้ มันบ่เห็นเนาะ
เออ มันบ่เห็นมันตำเออ
ว่าสิใส่เอาแต่พอได้กินนี่แหมจัก 4-5 ตัวนี่แหม
ตำเอาตำเอาเลยแม่เบีย
ปาด
บ่พอแล้วกูหนาว
เบิ่ง อยากขึ้นแล้วเนาะครับ ครับผม
นี่มันก็บ่ว่าจานนี่
ครับนี่ครับ อุ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ขาวเต็มม่องเลยครับเฮ็ดจังได๋สิปลดแล้วครับผมพี่น้องก็เบิ่งเป็นหยังนี่ครับผม แม่นว่าเว้าโพดหน้าเอาขึ้นสูงๆให้เบิ่งจักบาดนี่น่ะ
เออเอาดูเอา
ขึ้นไหม
เอา
เบิ่งยกขึ้นนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นเว้าโพดเด้ครับผมจักปลาขาวปลากระแงงเนาะ
ไปกันแย่งแล้วมันไหล
ปาด ว่าสิใส่เอาแต่พอได้กินนึงจังได๋
ขนาดใส่เล่น เออใส่เล่นซื่อๆ
ครับใส่เล่นว่าสิใส่แต่พอได้กินนี่ <laughs> จังได๋มาตำคักตำแน่แถมปลาแหมปลาโธ่ เห็นไหมครับ
ปวด กูเดี๋ยวตี
ผมพี่น้องครับ แกงนี่จักสิแล้วบ่แล้วดอกเด้อครับพี่น้องครับ
บ่แล้วดอก ประมาณ
เบิ่งครับ
เที่ยงว่ะ
อ๋อ
จักสิแล้ว
เที่ยงก็จักสิแล้วบ่แล้วเนาะ
บ่แล้วดอก
คันเป็นจังซี่มัน
อืม
บ่ได้ดอกมองเนาะ
อืม
ฉีกไปเลยเนาะ
ฉีกเลยตัว
ปาดนี่ครับผม อันนี้มันเป็นปลามันเป็นจังไดนะมันเห่าครับ
อืมแม่นปลามันกำลังขึ้นใหม่
อ๋อเป็นน้ำขึ้น
น้ำมันขึ้นใหม่
น้ำมูลนี่น้ำมาแต่ไสนานี่
แม่น น้ำมูลมาแต่พุ่นแล้วแต่
โคราชสีมาบ่ครับ
โคราช ตัวโคราชสีมาพุ่น
อ๋อ <laughs> อ๋อพุ่นเบิ่ง
จนได้หาตัวช่วยอยู่เนี่ยมัน
พุ่นนะครับผมนี่ก็ได้
ว่า
ว่าให้มาปลดปลาซอยครับ
เอ้ย
จังได๋มันมาตำคักตำนี่เด้อ
บอกว่าให้ออกไปแน่
ปลา
<laughs> ตาม
<laughs> ทางพุ่นก็มีบ่น่าไกลบ่นี่
นี่
โอ้ไปฮอดโน่นนี่บ่
อีก ประมาณเออ
เอาหน้านี่ยกๆเบิ่งจังแนวนี่
โน่น เนาะยก
เอายกๆเบิ่งปลา
ไอ้เบิ่งเหรียญๆไป
ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
นี่ไงค้ำๆไปนี่ไหม
พุ่นไหมครับมีแต่ปลากระแง่งครับผม
มีแต่
พุ่นไหมครับจังได๋สิปลดแล้วครับ
นี่
ปาด
ขนาดว่าอย่าติดหลายเลยเด้อสูกูขาดปลดเลย
อ๋ออันนี้บอกกันไปอยู่มั้ยครับนี่
บอก
ปาด <laughs> จังได๋พากันพาลูกพาเต้ามาแล่นใส่หม้องคักอุบาทอุบาย
เออบอกว่ากูเมื่อยแล้วว่ะเออ
อีผู้ใหญ่คือเสียงสวดคักแท้
นี่ครับ โอ้ เบิ่งครับผมบ่แม่นว่าบ่โพดเด้อครับพี่น้อง
เออ
เบิ่งครับจักเป็นปลาอีหยังนะครับพุ่นไล่หนีกับพองครับ ไล่ออกจากหม้องกับพองยังบ่ไปอีก
นี่นี่
จังได๋พากันมึนแท้
เออตายกับพองสมหน้ามึงนี่
ตายก็มี เอ้าบาดนี้ ครับผม ไอก็มีครับ
บอกตัวว่า
มันไหลสดเร็วนี่
เป็นยูทูบมาแล้ว นี่ครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับผม บ่โพดเด้อครับผม
นี่มองห่างสำเร็จนี่
มองห้างซ้ำบ่
อืม
โอ้ตัวนี้บ่
มองกับเออ
ที่เอาออกมาจากข้างเรานี่
เออเป็นรอบไก่
อ๋อ ล้อมไก่ ปาโธ่
เฮ็ดจังได๋ปลดมันนี่
ปื้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
นี่ไหม
โอ้
จานเนาะเบิ่งมึงนี่จาน
ขาไป โอ้เบิ่งครับ
โอ้
น้ำเหยียบน้ำครับโอ้เบิ่งแขนกันเอเล่อยู่บาดนี่ ซ้ำกันกับปลาแดก เอาห้ำกับเกียร์มาขันใส่รถไปยังหน้านี่
บอกว่าไป ติดมองพอยังอื่นเด้ก็ว่าไปติด
อ๋อหน้าได้เอายกขึ้นนี่ผมเบิ่งจักบาดนี่ ปาดโธ่ปูน
โอ
สารพัดป้ลาครับพี่น้อง
เบิ่งโอ้
โอ้
โอ้ยคักอีหลีวะ
ตัวนี้บ่แม่นแซลมอนบ่ครับนี่ปลาตัวนี้ไหมบ่แม่นปลาแซลมอนบ่ครับนี่
เออแม่นถูกต้องเลยเนี่ย
อ๋อ
ฉลามก็มีด้วย
อ๋อครับผม
โอ้
ครับพี่น้อง
ยังได้ปลดเด้
โอ้
โอ้ลุงเมื่อยแล้วดิ
คัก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 เมื่อยคักขนาดพี่น้องครับพูดเบิ่ง อยู่ใกล้ๆพี่ก็มีครับพี่
เอ้ย
บาดนี้
แห้งจังครับ
ก็จะได้สิปลดได้บาดนี้
โธ่
อีพ่ออีแม่กู
จังสิขายหม้องขายปลาพร้อมตัวนี้
เออ
บอกมันพักผ่อนก็น่าจะพากันแล่นมาติดคักหลาย
ใคร เออ บอกว่าเศร้าก่อนเศร้าก่อน
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวก็ปล่อยให้นาเป็นคนยามคนเนาะอันนี้เด็กติดตัวบ่ล่ะนี่ ยังบ่ทันได้บ่
ยัง
อ๋อ
มาเบิ่งของพ่อใหญ่ก่อน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นน้องเพิ่นมาจากนี่เพิ่นบ่ได้เมียทางพี่เนาะทางพุ่นมีหม้องหากินหลายบ่ล่ะทางพี่
มีอยู่ครับ
อ๋อก็คือกันเนี่ยแหละเนาะ
หนอง แต่บ่หลายซ้ำฟังนี่
แถวบ้านเฮาดอกติ
ครับ
แถวนี้มันหากินง่ายแล้วล่ะเนาะมันอยู่ไกลมูลกันยังเนาะ
เอาหน้าที่ท่องปลดได้ปลดเอาเลยเอา
โอ้พ่อใหญ่เป็นจั่งใด <laughs> ปลด
ปลดรอยพ่อใหญ่นี่
อันนี้มองก็มองบ่แม่น
ปลดเอา
มองทิ่มแล้วเด้นี่
เอาไป
เอามาโยนลงซื่อแม่นติครับน่ะ
เออวันนั้นนี่
เอาสิปลดซอยพ่อใหญ่ดอกว่า
อ๋อ เอาล่ะปลดซอยเพิ่นแหน่ โอ้ยเบิ่งครับผม
เออเป็นใจ
ครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องนำเด้อครับเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดงานซอยเพิ่นก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ยามมันได้ดอกวะกำลังได้นี่แหละ
ครับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ